เอาเอาอันนี้เจ็ดสิบจ้าเฮ็ดจะไหนดอกมันนี่โอ้หนังแซ่บหนังแซ่บมาขายของให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ไปใส่บ่ เอฟ ซี ข่อย เอฟ ซี เอฟ เอฟ ซี ข่อยไปใส่ใส่ข่อยสิแลกเงินให้ก็เด้อ เอฟ ซี ข่อยไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ห้องเรา
ต้องใช้ยากันยุงหมด
เออ เดี๋ยวเรายังมา
อันนี้บ่มีในกันว่าอยากกันยุ่งกำลังอยากกันยุ่ง
จังว่า
เอาแห้งมาได้
โอ้ก็เอา
เด้
เออกูจัก
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวข่อยสิแลกเงินข่อยให้ก็เด้อ
ต้องค่อยๆมัด
แสดงว่าเขาค่อยๆ
เขาสิมากวนได้ยายคุณหลายๆ
แลกเงินก็เด้อวันนี้
คือแน่น่ะเร็วไปแต่อยากหนี้กันนี่ อันตราย
ใส่เจ้าเจ็ดสิบมันบ่
เออเจ็ดสิบ
เอา ดีแรก
ขายของ เอฟ ซี ใส่เนาะท่านมาตายละ
เจ็ด ของเก็บที่นี่นี่สามารถ
เอฟ ซี ข่อย เอฟ ซี ข่อยไปใส่วันนี้กำลังว่าสิมาซื้อของให้เอาอันนี้เจ็ดสิบบาท
ตอนนี้เราสามสิบ
ขายหนังให้ เอฟซีข่อย <laughs> ไปใส่พี่น้องข่อยนี่ล่ะ
เลยจะปิว
เอาเอา
จ้า
หน้าเอาอยากกันยุ่งเห็นไหม
เอาวันนี้เขา
เร็วๆมันจะไปแล้วนี่
เขาจะแก้หรือบุแก้นี่
เอาไอ้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะแก้หรือบุแก้
เออแกรถนี่คือว่าเป็นตาแล้ว
โอ้ยอุปสรรคอันนี้สิไปพ่อนี่
เพราะว่ามันมันสิทับแมน
หลังคาสิไปพ่อหลังคาอุปสรรคพี่น้องกันไว้พุ่นเอาไปใส่น้อเจ้าของเขาน่ะนี่หลังคาก็
เนี่ย
เอาไปเอาไปนะ
จะปิวพ่อหลังคาฮะ
เอาไปนะ
อันนี้บ่
เออ
ถ้าเขาบ่แก้จังสิน่ะ
รอเราต้องรอเจ้าของเขามาแกะ
จะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา
เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ
ต้องรอเรา
เพิ่นเข้าห้องน้ำแม่ค้าจำเป็น
น่าจำเป็น
แม่ค้าจำเป็น
เอาอัน เอาไว้ให้สองร้อยเด้อเดี๋ยวมาเอา
จ้าจ้าเดี๋ยวจะบอกแก
บอกเราไว้เลยเด้อเพราะว่าจะไปขึ้น